ต่อไปเราเราจะเยี่ยมบ้านหลังหลังต่อไปนี่คือบ้านของคุณดอกไม้นะคะ
ค่ะเดี๋ยวดูข้อมูลคุณดอกไม้เออบ้านหลังนี้หรือเปล่านะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะบ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งสองสามนะคะบ้านค่ะบ้านคุณดอกไม้ที่พี่เขาได้ให้ข้อมูลมา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่ามีใครอยู่บ้านไหมคะ
แม่ แม่มีใครมาเรียกไม่รู้
อ้าวเหรอเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่เดินไปดูก่อน
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณดอกไม้ ดิฉันเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยสยามนะคะ วันนี้มาฝึกงานที่ชุมชนนี้นะคะ ได้รับมอบหมายให้มาเยี่ยมบ้านของคุณดอกไม้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบว่าคุณดอกไม้สะดวกไหมคะที่จะให้ข้อมูลแก่นักศึกษาค่ะ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะคุณนักศึกษาเชิญข้างในบ้านก่อนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ้านรกหน่อยนะคะคุณนักศึกษา เชิญนั่งค่ะ น้ำค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ดิฉันขอแนะนำ ตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวอรทัยปรีดีนะคะ เป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์นะคะ จากมหาวิทยาลัยสยามนะคะ และ
และดิ
คนนี้ชื่อ
และดิฉันนางสาวช่อลดาเล็กเพชรนะคะเป็นนักศึกษาคณะพยาบาลศาสตร์ชั้นปีที่สามค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะ เรา ทางเรานะคะก็ได้รับมอบหมายจากพี่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ ให้มาสำรวจข้อมูลของครอบครัวของของคุณดอกไม้นะคะ เกี่ยวกับ การเจ็บป่วยในด้านของชีวิตครอบครัวของด้านของความเป็นอยู่การใช้ชีวิตการเลี้ยงดูบุตรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าก่อนอื่นดิฉันจะขออนุญาตสอบถามข้อมูลของครอบครัวของคุณนะคะ ไม่ทราบว่าสิ่งไหนที่คุณ จะไม่ตอบคำถามพวกเราก็ได้นะคะ ที่คิดว่าไม่สะดวกที่จะให้ข้อมูล แต่ถ้าสิ่งไหนที่คุณดอกไม้คิดว่ามันไม่ได้เป็นความลับสำหรับพวกพวกเรานะคะ ก็จะขออนุญาตสอบถามเพื่อที่จะนำข้อมูลนะคะ
ค่ะ
ไปปรึกษากับที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะเพื่อหาแนวทางแก้ไขร่วมกันอีกต่อไปนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะได้ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าสมาชิกของคุณดอกไม้ในครอบครัวค่ะ มีกี่ท่านเอ่ย
อ๋อมีอยู่สามคนค่ะก็มีดิฉันแล้วก็มีลูกอีกสองคน
แล้วแล้วสามีของคุณดอกไม้ขอโทษนะคะ ยังมีชีวิตอยู่ไหมคะ
อ๋อเสียชีวิตไปตั้งแต่ดาวเรืองยังเล็กๆอะค่ะ
ไม่ทราบว่าเสียชีวิตด้วยการเจ็บป่วยหรือว่าอุบัติเหตุคะ
อ๋อพอดีว่าเกิดอุบัติเหตุอะค่ะ
ค่ะ คุณดอกไม้อายุอายุเท่าไหร่ละคะ
สามสิบเก้าปีค่ะ
สามสิบเก้าปี ไม่ทราบว่าเคยเจ็บป่วยด้วยมีโรคประจำตัวหรือว่าเจ็บป่วยไม่สบายหนักๆต้องเข้ารักษาตัวที่โรงโรงพยาบาลไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
สุขภาพแข็งแรงก็จะมีบ้างก็เป็นหวัดนิดๆหน่อยๆอะค่ะก็ซื้อยามาทานแล้วก็หายค่ะ
ค่ะ คุณดอกไม้ทำงานอะไร
เออเป็นรับจ้างอะค่ะรับจ้างเป็นแม่บ้านแถวๆเนี้ยค่ะไปทำงานบ้านให้เขา
ค่ะ ส่วนน้องสองคนนี่ล่ะคะชื่ออะไรกันบ้างแล้วอายุเท่าไหร่กันเอ่ย
ลูกๆสวัสดีพี่เขายัง
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเฟื่องฟ้าค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะน้องเฟื่องฟ้า
หกปีค่ะ
ค่ะ แล้วอีกคนล่ะคะน้องเสื้อสีชมพูยิ้มสวยด้วย
ดาวเรืองค่ะ
ชื่อดาวเรือง
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ละคะ
สามปี
สามสามขวบนะคะ
ค่ะสาม
ค่ะ
อืม น้องน่ารักกันนะคะคุณแม่
ค่ะ
แล้ว น้องเวลาไม่สบายนี่คุณแม่มีการดูแลยังไงบ้าง
อ๋อก็ซื้อยามาซื้อยาตามร้านขายยาแถวเนี้ยค่ะมาให้ทานเพราะว่าไม่มีเวลาพาไปหาหมออะค่ะ
อืม อืม แล้วคุณแม่เองมีเจ็บปวดอะไรอะไรบ้างไหมคะ
ไม่มีค่ะแข็งแรง
แล้วน้องได้รับวัคซีนครบไหมคะ
วัคซีนเหรอคะก็ พาไปฉีดตามสมุดไอ้สมุดฝากครรภ์ใช่ใช่ค่ะก็
ฝากครรภ์นะ
อ๋อ
ครบทุกครั้งค่ะ
อ๋อ ค่ะแล้วในด้านการเรียนนะคะน้องเข้าโรงเรียนกันหรือยังคะ
อ๋อไม่ได้พาไปโรงเรียนนะคะก็ให้อยู่ที่บ้านกันสองคนนะคะ
อืม อ๋อแล้วทำไมถึงไม่ได้พาไปล่ะคะคุณแม่
อ๋อไม่มีเงินนะคะเพราะว่าคุณแม่เองก็ต้องหาเช้ากินค่ำไปรับจ้างเป็นรายวันทำงานบ้านให้เขาอะค่ะ
อืม อื
อืม
ม
ก็ให้อยู่กันสองคนทำกับข้าวทำอะไรไว้เฟื่องฟ้าเขาก็จะดูแลน้องเองได้
อ๋อค่ะคุณแม่เด็กในช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่สมองนะคะมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะก็คืออยากแนะนำคุณแม่นะคะพาน้องไปเข้าศูนย์รับเลี้ยงเด็กใกล้บ้านนะคะก็คือจะไม่เสียค่าใช้จ่ายในในการเรียนนะคะคุณแม่แล้วก็เรื่องอาหารคุณแม่ส่วนใหญ่จะทานแบบให้น้องทานอาหารแบบไหนกันนะคะ
ก็ทานเหมือนกันกับดิฉันนี่แหละค่ะก็ทานด้วยกัน มีอะไรก็กินอย่างนั้นก็ไม่ได้แบบเน้นอะไรอะค่ะ
อ๋อค่ะแล้วก็เอ่อเรื่องอาหารนะคะก็คืออยากจะแนะนำให้คุณแม่แนะนำให้น้องทานอาหารประเภทโปรตีนนะคะเช่นเนื้อนมไข่อะไรอย่างนี้นะคะก็คือให้น้องทานเนาะก็จะได้ช่วยเสริมสร้างให้น้องนะคะมีการเจริญเติบโตแล้วก็มีการเอ่อพัฒนาทางด้านร่างกายนะคะ
อืมแล้วอย่างเอ่อดาวเรืองเนี่ยเขาชอบกินน้ำเต้าหู้อย่างเงี้ยค่ะดีไหมอะคะคุณหมอ
อ๋อก็ก็ทานได้ค่ะก็คือพวกนมอะไรอย่างนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ คุณแม่มีอะไรจะสอบถามไหมคะ
ไม่มีอะค่ะ
ค่ะสำหรับนะคะวันนี้ที่ได้มาเยี่ยมบ้านของคุณดอกไม้นะคะ ข้อมูลที่เราได้ในวันนี้นะคะก็คือ น้องสองน้องเฟื่องฟ้ากับน้องดาวเรืองนะคะ ยังไม่เข้าเรียนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เหมือนอย่างที่คุณช่อระดาได้แนะนำของคุณแม่ได้ได้แนะนำข้อมูลเกี่ยวกับด้านการเรียนไปนะคะ ส่วน
อืม
เรื่องที่ว่าน้องจะเข้าเรียนนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวทางนักศึกษาจะนำข้อมูลที่ได้นะคะ แล้วก็เรื่องที่น้องเจ็บป่วยไม่สบาย คุณช่อระดาก็ได้แนะนำไปแล้วนะคะ ว่าให้ไปพบแพทย์ที่โรงที่ที่โรงพยาบาลนะคะ ส่วนเรื่องที่ว่าน้องจะเข้าเรียนเดี๋ยวจะนำข้อมูลนี้ไปปรึกษากับทางทีมสุขภาพ ส่งทางโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลนะคะ กับรุ่นพี่เขาอีกต่อไปนะคะ เพื่อเพื่อที่จะได้หาแนวทางช่วยเหลือคุณแม่กับน้องต่อไปนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวครั้งต่อไป จะขออนุญาตมาเยี่ยมบ้านคุณแม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ยังไม่ได้วันเวลาที่แน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะแจ้งคุณแม่ให้ทราบล่วงหน้าอีกทีนึงก็ได้
อ๋อคุณนักศึกษาคะพอดีนึกได้แล้วถ้าเราเอาลูกไปฝากที่เอ่อ ที่โรงเรียนที่ที่แนะนำมาค่ะแล้วเราต้องเสียตังค์ไหมคะเสียเงินไหมอะ
อ๋อคือจะไม่ไม่เสียตังค์นะคะคุณแม่ก็คือจะมีอาหารกลางวันให้แล้วก็มีนมให้อะค่ะก็คือไม่ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะค่ะ
อ๋อ อ๋อคือฟรี
ค่ะฟรีค่ะ
ดีหน่อยคุณแม่ก็โล่งใจหน่อยเพราะไม่มีเงินเนาะหาเช้ากินค่ำ
ค่ะ คุณแม่มีอะไรจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ไม่มีแล้วอะค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นดิฉันสองคนขออนุญาตไปเยี่ยมบ้านหลังหลังต่อไปอีกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเยี่ยมบ้านอีกสองสามหลังในหมู่บ้านนี้ค่ะ เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณคุณนักศึกษามากนะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะคุณแม่ไปก่อนนะเด็กๆขอบ
คะค่ะขอบคุณค่ะลูกขอบคุณพี่ๆยังขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ดอกไม้
นี่น่ารักจัง
<laughs>